สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Darky Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็นะฮะอยู่กับนางเงือกเหมือนเดิมนะครับเอออยู่กับน้องเงือกน้องเงือกนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะผมจะพาไปดูวิธีการตีบอสวานอนนะฮะว่าถ้าผมเอานางเงือกลงเนี่ยนะครับมันจะดียังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูความดีของนางเงือกนะฮะว่ามีประโยชน์สำหรับบอสวานอนยังไงบ้างสำหรับ skill นะครับมันก็มีสะเทือนนะครับแล้วก็มี skill สะท้อนนะครับผมสอง skill นี้นะครับก็รุนแรงมากๆเลยสำหรับบอสลิงนะครับส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะติดกันตรงที่ว่าลงไปแล้วตัว damage ตายโดนสะท้อนตายบ้างอะไรบ้างนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะมีทั้งวิธีการใส่วงแหวนนะครับแล้วก็ บิวตัวละครมีทีมอะไรบ้างที่ผมใช้ใช้ลงในบอสวานอนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดู คลิปรีวิวการลงกันก่อนนะครับโอเคก่อนจะไปลงนะครับก็ผมตัวละครที่ผมใช้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับทีม A กับทีม B นะครับผมก็ใช้ตัวละครประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็เอาไปทำตามกันได้นะครับสำหรับใครที่มีบิวของทีมตัวเองอยู่แล้วนะครับคิดว่าดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับบอสลิงที่ผมลงนะครับตอนนี้บอสลิงของผมอยู่ที่เลเวลสี่สิบนะครับผมทุกคนถือว่าโหดมากๆเลยนะตีโคตรแรงเลยนะทุกคนตีแรงมากๆเลยนะฮะกระโดดทีนึงนี่ถ้าเกิดว่า จัด skill ไม่ดีก็มีกินดินนะฮะกินดินแน่นอนนะครับผมลงไปจมกับดินแน่นอนก็ เนี่ยทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าเลือดมันไม่ค่อยลดเลยนะปกติอะนะครับเวลาที่ผมยังไม่ได้เอาตัวพวกนี้ลงนะฮะก็รู้สึกว่าจะโดนบอสสะท้อนแรงมากเลยนะฮะตอนเริ่มเกมเนี่ยเลือดนี่ลดกันแบบว่าโอ้โหเนี่ยคือตอนนี้ปกติผมจะตายนะเนี่ยที่กระโดดแบบเนี้ยอ่าตัว ลูกปีปีตรงจะตายนะฮะเนี่ยจังหวะกระโดดถ้า set skill ไม่ดีจังหวะนี้ก็ต้องบางทีอาจจะต้องเล่นมือด้วยนะจังหวะเนี้ยนะครับผมเปิดปิด skill ให้ดีๆเพราะว่าไม่งั้นน่ะมู่ป่ายจะโดน skill เนี้ยตายนะครับผมมันแรงมากๆเลยนะบอสเลเวลสี่สิบนะครับ เนี่ยปกติก็สอง skill เนี่ยสอง skill เนี่ยที่จะตายก็จะมี skill ถอยหลังแล้วก็กระโดดมามาทุบแล้วก็ skill กระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทุบลงพื้นเนี่ยส่วนใหญ่จะตายตอนช่วงนี้นะครับก็ลองลองดูเทคนิควิธีการเปิดปิด auto ของผมนะครับลองสังเกตที่ตัว auto ฝั่งขวานะครับว่าผมเปิดปิดจังหวะไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับผม อ่าแล้วผมก็กดมี มีแถบแดงๆขึ้นตรงไหนก็คือผมกดตรงนั้นนะครับก็จะเป็นผมนี่อันนี้ผมอัดในมือถือนะนะครับ บางทีมันต้องเล่นมือกันบ้างนะทุกคนจังบางจังหวะนะครับบางทีก็ต้อง save save skill ไว้นะครับเพื่อที่จะใช้จังหวะที่บอสมันมันใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีปล่อย auto ไปเลยอ่ะมันมันก็ไม่ได้นะทุกคน อย่างอย่างกว่าจะผมจะอัดได้แบบเนี้ยผมอัดไปประมาณ ผมลงไปประมาณ สามสี่ รอบเนี่ยนะครับสำหรับ set skill เนี่ยมันจะดีตรงที่ลูกอ่าไม่ใช่ลูกสิอ่านางเงือกเนี่ยนะครับมันจะมี skill ulti ที่คือลดลด damage ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่าผมไอเรื่อง skill เนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครใครใครยังไม่รู้เรื่อง skill นางเงือกเนี่ยลองไปดูได้นะเนี่ยลูกปีปีตรงเนี่ยจะเพิ่งตายเห็นไหมตอนตอนที่บอสมัน buff damage ตอนนี้คือบอสมันตีแรงมากๆเลยนะทุกคนคือใครโดนตีเข้าไปก็ยังไงก็ไม่รอดนะครับตอนช่วงนี้แต่ถือว่ายืนนานมากนะยืนจะจบเวลาเลยนะ เออลูกปีปีตรงเพิ่งมาตายตอนท้ายๆนะครับแล้วก็มู่ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับสรุปการต่อสู้นะครับก็ดู damage นะนะครับโอ้โห ก็ตัว damage ของผมมันจะมีแค่สามตัวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัว support ต่างๆนะครับผมเพราะว่าผมลองเอาตัว damage ลงมาเยอะแค่ไหนอ่ะบทสุดท้ายอ่ะมันก็ยืนไม่ไหวทุกคนอืมมันก็แตกก่อนนะครับลงไม่กี่วินาทีก็แตกแล้วนะครับโดน skill บอสชุดหนึ่งชุดสองก็เรียบร้อยแล้วนะ นะครับผม เอ่อใครที่มีบิวดีกว่านี้นะครับก็ ลองคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับผมอ่าลองแนะนำกันมาได้นะครับส่วนส่วนผมตอนนี้ผมก็ได้บิววันนี้แล้วผมก็คิดว่าโอเคแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ความยากอยู่ที่อ่าวานอรีเวลสี่สิบนะครับวงแหวนก็ได้ เก้าหมื่นเก้าพัน แล้วนะน่าจะอีกประมาณ รีเวลสี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบสองเนี่ยผมน่าจะได้แสนปีแล้วนะสำหรับวงแหวนลิงนะครับผม อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับต่อไปไปดูวิธีการ บิวตัวละครบ้างว่าผมบิวยังไงบ้างอัพพรสวรรค์ยังไงนะครับก็ดูตามภาพนี้ได้เลยนะครับผมอ่าอันนี้ผมมาพากมาพากตามทีหลังนะนะครับไม่ใช่พากนรกนะฮะเออก็มาพากทีหลังนะครับถ้ามันผิดพลาดอะไรหรือมันไม่ตรงตรงไหนบ้างก็ขอประทานอภัยไปตรงนี้ด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็ดูตามภาพไปก็ได้นะครับผมผมจิ้มจิ้มอะไรให้ดูก็ดูดูตามภาพไปก็ได้ <laughs> นะครับบางทีผมอาจจะพากไม่ตรงนะครับเพราะว่า นะฮะมันมัน ผมผมไม่ได้เก่งเรื่องนี้ไงผมก็พยายามฝึกอยู่นะทุกคนพยายามฝึกเรื่องการทำคลิปทำอะไรอยู่นะครับก็ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆเนาะนะครับ อ่าตัวละครที่ผมใช้ก็มีประมาณนี้นะทุกคน นะครับก็เนี่ย อ่าตัวนี้ตัวตัวนี้ดีมากเลยนะตัวเย่หลิงหลิงเนี่ยเพราะว่ามันไอตรง skill ของมันเนี่ยนะครับมันจะฟื้นฟูเลือดทั้งหมดเลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มี ถ้าเกิดเย่หลิงหลิงเนี่ยโดนโดนโจมตีนะเลือดลดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มความแรงในการ heal แล้วก็ไคลแม็กอยู่ตรงนี้เลยเลเวลห้านะครับ skill level ห้าเนี่ยนะครับจะลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนถือว่าเยอะมากๆเลยนะนะครับอ่าลด damage ที่เราได้รับ จากการโจมตีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นนางเงือกนะครับ ก็สำหรับ skill นางเงือกผมผมผมไม่ละเอียดแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากฟังละเอียดละเอียดนะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับไอคลิปรีวิวนางเงือกที่ผมลงไปอ่ะนะครับผมลองไปดูกันได้นะครับก็ ถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมอ่าฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นกำลังใจถือว่าสนับสนุนช่องแล้วกันนะครับผม ก็ skill มันก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill นางเงือกนะครับสำหรับตัวที่ผมใช้ลงนะครับใส่วงแหวนอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะใครดูไม่ทันกด stop ดูได้นะครับผมอ่าใครดูไม่ทันกด stop ดูได้นะครับกดย้อนหลังกดกอกลับไปดูได้นะครับผมก็จะไปไวนิดนึงนะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ อ่าคลิปมันจะยาวจนเกินไปโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวงแหวนนะครับก็ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับผม สำหรับทำไม ถ้ามีคนถามว่าทำไมพี่ถึงใช้ตัว damage แค่สามตัวคือผมลองใช้แล้วนะทุกคนผมลองใช้มากกว่านี้แล้วรู้สึกว่ามันยืนไม่จบเกมเลยอ่ะ อืมผมก็ บางทีผมก็ไม่รู้ว่าถ้ายืนแบบว่าถ้าเอา damage ลงเยอะกว่านี้แล้วมันยืนไม่จบเกมอ่ะ damage มันจะเยอะกว่าไหมหรือว่าถ้าเราทำแบบเนี้ย เราจะได้ damage เยอะกว่าไหมอันนี้ผมก็ไม่ได้เทียบนะอันนี้ผมยังไม่ได้เปรียบเทียบดูนะครับว่าถ้าเราเอา damage ลงเยอะๆเนี่ยแล้วเราเอา support ลงน้อยแล้วตัว damage เราตายไวอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่มันทำ damage ได้มากกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็เน้นที่ว่าขอลงแบบจนหมดเวลาดีกว่าผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเนาะนะครับส่วนใครคิดว่าแบบไหนมันดีกว่าเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันนะครับมาแนะนำกันได้นะครับด้านล่างใต้คลิปนะครับผม อ่าผมก็ยินดีรับฟังนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดูนี่แหละที่แนะนำเข้ามาแล้วก็ รวมกับวิธีการของผมด้วยก็มาวิเคราะห์รวบรวมแล้วก็มาผสมผสานกันนะครับก็จะออกมาเป็นแบบที่นำเสนอท่านผู้ชมไปนะครับก็อันไหนดีหรือไม่ดีก็ ติชมกันได้นะครับผมนะฮะก็ติชมติเตียนกันได้นะครับส่วนอันไหนดีก็ ก็ว่ากันไปนะครับอันไหนไม่ดีก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับผม บางคนอาจจะมีมีมีทีมที่ดีกว่านี้นะครับก็ คือเกมนี้มันมันพลิกแพลงได้หลายอย่างทุกคนมันพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งการ บิวตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาวนู่นนั่นทุกคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับบางคนอาจจะไปเน้นของอาชีพนู้นบางคนอาจจะไปเน้นโจมตีเดี่ยวบางคนอาจจะไปเน้นโจมตีหมู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับมันก็พอเป็นแนวทางนะครับดูพอเป็นแนวทางนะครับบางอย่างก็อาจจะทำตามกันได้แบบว่าไม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเติมเงินวงแหวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมทำคลิปมาเนี่ยคือให้อยากให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆทุกคนอยากให้ดูพอเป็นแนวทางนะครับว่าอ๋อใส่วงแหวนแบบนี้นะใส่วงแหวนอะไรบ้างนะครับส่วนปีจะเท่ากันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยนะครับผมนะครับส่วนเรื่องวงแหวนเนี่ยนะครับสำหรับเรื่องวงแหวนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ